วันนี้พ่อค้ายุ่ง วุ่นเลยครับ มีลูกค้าเยอะ ลูกค้า มีแต่รุ่นยุคเก้าสิบครับ ลอตเตอรี่ก็มีครับใครจะซื้อน้ำก็ซื้อลอตเตอรี่ก็มี
ลองยัง
นะ
เราคุณต้องสอง
ใคร
สองห่อ สองแก้ว
สองแก้วโอ้ยนี่ก็นี่ละแก้วเดียวพอละ เดี๋ยวน้ำชา บรรยากาศ สภากาแฟ พ่อค้ามือไม่ว่างครับ